ครับ ท่านผู้ชมรักแฟนเพจช่องใบบุญ ชาแนล หลายครั้งหลายคราวครับพี่น้อง ที่ผมเองได้ผ่านมาทำธุระปะปังนะครับ ทางจังหวัดขอนแก่นครับ และกะโดนแหละครับ ตั้งแต่ยุคที่ถนนหนทางบ่ทันได้เจริญรุ่งเรืองถึงปานนี้ครับ เมื่อก่อนเส้นทางจากขอนแก่นนะครับ ไปชุมแพหรือว่าเส้นทางเส้นเชื่อมต่อไปยังภาคเหนือนะครับ คือขอนแก่น ชุมแพ หล่มสัก พิษณุโลกพุ้นล่ะครับ ขึ้นไปยังด้านภาคเหนือนะครับ ถนนยังเป็นถนนสองเลน รถสวนธรรมดานะครับ จนกระทั่งซุมื้อนี้มีการพัฒนานะครับ บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองครับ ถนนหนทาง อู้ นะครับ เป็นสี่เลนหกเลนนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิถือโอกาสนะครับ เอาเมืองที่เคยผ่านไปผ่านมาหลายครั้งหลายหนครับ ท่านผู้ชมก็คือกันครับ สิผ่านหม่องนี้อยู่นับบ่ถ้วนแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ สำหรับบรรยากาศของสองฝั่งทางนี่ ก็คิดว่าทุกครั้งทุกคราวที่ผ่านไปผ่านมานะครับ มิตรรักแฟนเพจก็สิได้เห็นได้ฮู้นะครับ หรือว่าได้ประจักษ์กับสายตาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหากยังบ่ทันได้ฮู้ความเป็นไปเป็นมานะครับ ของการเป็นบ้านเป็นเมืองนะครับ ผมก็เลยสิขอหยิบยกเอาหม่องนี้แหละครับ มาเว้าสู่พี่สู่น้อง สู่มิตรรักแฟนเพจได้สดับรับรู้นะครับ เรื่องราวของอำเภอบ้านฝางนะครับ ในสไตล์แบบเบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองครับ อำเภอบ้านฝางมีประวัติความเป็นมายาวนาน คู่กับการจัดตั้งเมืองขอนแก่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการย้ายเมืองขอนแก่นมาตั้งอยู่ที่บ้านทม ตำบลบ้านทม อำเภอเมืองขอนแก่นครับ ได้เกิดสภาวะแห้งแล้งครับ ราษฎรส่วนหนึ่งโดยการนำของหลวงราชลิน ได้อพยพนะครับ ผู้คนเดินทางมาทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จนกระทั่งถึงหนองน้ำแห่งหนึ่ง ชื่อว่าหนองแสง ปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนสภาพเป็นที่ตั้งตลาดเทศบาลตำบลบ้านฝาง ซึ่งในขณะนั้นนะครับ มีสภาพเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เป็นชัยภูมิที่เหมาะแก่การตั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับพี่น้อง ประกอบกับบริเวณดังกล่าวนี่มีดงไม้ฝาง ซึ่งมีต้นฝางขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก จั่งได้เอิ้นขานหรือว่าเรียกขานชุมชนแห่งนี้ว่าบ้านฝาง ตามนิมิตของที่ชุมชนเดิมของบ้านฝางนี่มีฐานะเป็นหมู่บ้านขึ้นอยู่กับตำบลหนองบัว ต่อมาชุมชนเจริญขึ้นก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นตำบล และก็อยู่ในเขตปกครองของอำเภอเมืองขอนแก่น และก็ต่อมาได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2518 ต่อมาได้รับยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอบ้านฝาง เมื่อวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2522 นับจนถึงปัจจุบันนี่เป็นเวลา 29 ปีแล้วครับพี่น้อง อำเภอบ้านฝางนี่ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของเมืองขอนแก่นนะครับ คือทางสิไปทางชุมแพ ไปหล่มสักพุ้นล่ะครับ ขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับ อยู่ห่างจากจังหวัดขอนแก่นนี่ 20 กว่ากิโลครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็สิเห็นสิฮู้อยู่ครับนะครับ อันนี้คือเรื่องราวนะครับ ก่อนสิได้เป็นบ้านเป็นเมืองนะครับ ของอำเภอบ้านฝางครับพี่น้อง ผ่านมาแล้วก็หยิบยกเอามาเล่ามาเว้าเอามาฝาก มิตรรักแฟนเพจช่องใบบุญ ชาแนล ได้รับรู้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับประวัติความเป็นไปเป็นมา เพื่อเป็นเกร็ดความรู้นะครับ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ สำหรับการเดินทางยามไปหามาแว่นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็สิได้ฮู้เรื่องราวความเป็นไปของสถานที่ของท้องถิ่นต่างๆ เอาละครับพี่น้อง พามาฮู้จักกับอำเภอบ้านฝางแล้วก็สิได้เดินทางต่อครับ จั่งค่อยพบค่อยพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ